ในโลกของ Middle Earth ดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล มีสัตว์ที่น่าพิศวงมากมายเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ แถมยังมีผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นพวกโทรล ยักษ์ภูเขาที่มีรูปร่างขนาดใหญ่แต่มีสมองเท่ากับมด พวกออร์คเผ่าพันธุ์ที่น่ารังเกียจและเป็นสมุนของจอมมาร คนแคระที่สร้างอาณาจักรอย่างใหญ่โตอยู่ใต้หุบเขา และก็ยังมีพวกเอลฟ์เผ่าพันธุ์ชั้นสูงใน Middle Earth ไปจนถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเผ่าคนตัวจิ๋วที่มีชื่อว่าฮอบบิทแถมยังมีพ่อมดผู้ทรงอำนาจ และจอมมารผู้กระหายที่อยากจะเป็นเจ้าของชีวิตของสรรพสิ่งบนโลก จนนำไปสู่สงครามครั้งยิ่งใหญ่ เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างเราจะจินตนาการได้ หากอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นแบบไหน เราไปดูเนื้อหาพร้อมกันกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่า The Lord of the Ring The Ring Power ซีรีส์ที่ทุ่มทุนสร้างมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก จะอลังการงานสร้างขนาดไหน ยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของซีรีส์ ผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักแผนที่ของโลก Middle Earth กันก่อน Middle Earth อยู่มานานหลายยุคหลายสมัย แต่ละยุคแต่ละสมัยแผนที่ก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะบางครั้งเกิดสงครามใหญ่ จนทำให้พื้นทวีปจมไปทั้งผืนก็มี แผนที่จึงเปลี่ยนไปทุกยุคทุกสมัย และในซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวในยุคที่สอง ซึ่งในโลกของ Middle Earth นั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก มีสถานที่จำนวนมากที่ยังไม่ได้เอ่ยถึง แล้วเราก็แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมัน เนื้อหาหลักๆจะอยู่ในสองทวีป นั่นก็คือหนึ่งทวีปเอนดอร์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Middle Earth และก็สองทวีปอามัน เป็นที่ตั้งของดินแดนวาลีนอร์ ดินแดนอมตะของเผ่าพันธุ์เอลฟ์แถมยังเป็นสถานที่ตั้งของทวีพฤกษา ต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ที่ให้แสงสว่างแทนดวงอาทิตย์อีกด้วย สองทวีปได้แยกออกจากกันอย่างชัดเจน มีมหาสมุทรขนาดใหญ่คั่นกลางอยู่ ส่วนทวีปฮิตเทอร์แลนด์และดาร์กแลนด์และที่อื่นๆ ยังมีพื้นที่อีกจำนวนมหาศาล แต่เราก็ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับมันมากนัก ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา แต่เราจะมาดูรายละเอียดของแผนที่ของ Middle Earth กันก่อน เฉพาะใน Middle Earth ก็มีดินแดนที่กว้างใหญ่มาก แบ่งเป็นหลายๆ ดินแดนหลายๆ อาณาจักร ซึ่งประกอบไปด้วยอาณาจักรลินดอน ที่ตั้งของมหานครหลวงแห่งไฮเอลฟ์ อานอร์และเอรีดอร์ ซึ่งแคว้นชายบ้านของโฟรโดก็อยู่ในอาณาจักรนี้ ถัดมาก็เป็นโรวานีออน โรฮาน กอนดอร์ และมอร์ดอร์เป็นต้น เอาละเมื่อรู้จักส่วนต่างๆของ Middle Earth แล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหาของซีรีส์กันเลยครับ ภาพเปิดมาที่ทวีปอามันในดินแดนวาลีนอร์ ดินแดนอมตะของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ตอนนี้โลกยังไม่มีดวงอาทิตย์ มีแต่ทวีพฤกษาต้นไม้เงินต้นไม้ทองที่ส่องประกายเป็นแสงแทนดวงอาทิตย์ เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่ากาลาเดล เธอได้นำกระดาษมาพับเป็นเรือและลอยไปกับสายน้ำ เรือของเธอค่อยๆกางปีกกลายเป็นนกอย่างน่าอัศจรรย์ แต่แล้วก็โดนเด็กคนอื่นๆปาก้อนหินใส่จนเรือของเธอจม เธอโกรธมากและจะเข้าไปทำร้ายเด็กเหล่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้เรารู้ว่าเธอนั้นเป็นนักสู้ และแล้วพี่ชายของเธอที่มีชื่อว่าฟินลอร์ดก็เข้ามาห้ามเธอไว้ เขาพากาลาเดลไปนั่งใต้ต้นไม้และบอกว่าเจ้าสร้างเรือได้ดีมาก และรู้ไหมว่าทำไมเรือถึงลอยและก้อนหินถึงจม ก็เพราะว่าก้อนหินมันเห็นแต่เบื้องล่าง ความมืดแห่งท้องน้ำมันกว้างขวางและเกินต้านทาน ฟินลอร์ดพร่ำสอนสิ่งต่างๆ และประสบการณ์ให้กับน้องสาวของเขา เพราะพวกเอลฟ์มีอายุยืนยาวหลายพันปี ซึ่งกาลาเดลก็เชื่อฟังพี่ชายของเธอมาก แต่แล้ววันหนึ่งจอมมารก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และได้มาทำลายทวีพฤกษาต้นไม้เงินต้นไม้ทองของพวกเอลฟ์จนทำให้โลกมืดมิดไปหมด กองทัพของเอลฟ์จึงได้ลุกต่อต้าน พวกเขาได้นำกองทัพจำนวนมหาศาล ออกเดินทางจากดินแดนวาลีนอร์มุ่งสู่ทวีปเอนดอร์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อมิดเดิลเอิร์ธดินแดนที่มีสัตว์ที่น่าพิศวงมากมาย สงครามได้เริ่มขึ้น พวกเอลฟ์ต่อสู้กับสมุนของมอร์กอธไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือพวกออร์คต่างฝ่ายต่างก็สูญเสียจำนวนมาก สงครามได้ทำลายมิดเดิลเอิร์ธจนย่อยยับ และยืดเยื้อหลายศตวรรษ จนกระทั่งกาลาเดลโตเป็นสาวและได้เป็นแม่ทัพของเหล่าเอลฟ์พวกเอลฟ์สูญเสียไปเยอะมาก หมวกของนักรบกองกันสูงเท่าภูเขา แต่ทว่าในที่สุดพวกเขาก็สามารถกำจัดมอร์กอธลงได้ แต่พวกออร์คสมุนของมอร์กอธที่มีจำนวนมหาศาล ก็ได้แพร่กระจายไปทั่วมิดเดิลเอิร์ธและได้เพิ่มจำนวนอีกมหาศาล ภายใต้การนำของผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของมอร์กอธเขาเป็นผู้พิเศษที่โหดเหี้ยมและเจ้าเล่ห์นามว่าเซารอน ฟินรอดสาบานว่าจะตามล่ากำจัดเซารอนให้ได้ แต่เขาก็พลาดท่าโดนเซารอนสังหารไปซะก่อน แถมยังได้เขียนสัญลักษณ์บางอย่างลงบนร่างของเขาอีกด้วย ซึ่งแม้แต่เอลฟ์ที่ปราดเปรื่องที่สุดก็ยังไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร กาลาเดลเสียใจมาก เธอเก็บมีดของฟินรอดเอาไว้และสาบานว่าจะสานต่อภารกิจของพี่ชายเธอให้สำเร็จ นักรบเอลฟ์ได้กระจายไปทั่วทุกสารทิศในมิดเดิลเอิร์ธเพื่อตามหาเซารอน แต่ไม่ว่าจะตามหาเท่าไหร่ก็ไม่มีแม้แต่ร่องรอย เดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า และเวลาก็ล่วงเลยไปหลายร้อยปี เอลฟ์คนอื่นๆต่างคิดว่าเซารอนกับพวกออร์คคงตายไปหมดแล้ว เพราะไม่เจอร่องรอยของพวกมันมาหลายร้อยปี เลยยุติการออกตามล่า มีเพียงแต่กาลาเดลเท่านั้นที่ยังคงเชื่อมั่นว่าเซารอนยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง เพื่อรอวันที่จะกลับมาโจมตีอีกครั้ง เธอได้พาทหารกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปยังดินแดนรกร้างทางเหนือที่มีชื่อว่าโฟโรสไวสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยน้ำแข็งและสภาพอากาศก็แย่มาก ทุกคนเดินทางไปอย่างยากลำบาก จนในที่สุดพวกเขาก็มาเจอกับสถานที่แห่งหนึ่ง ดูแล้วน่าจะเป็นสถานที่ของเซารอน ที่เคยใช้ทดลองเวทมนต์โบราณบางอย่าง มีพวกออร์คถูกสตาร์ฟกลายเป็นหินจำนวนมาก แถมเธอยังได้เจอกับสัญลักษณ์อย่างเดียวกันที่อยู่บนตัวของพี่ชายเธออีกด้วย เธอยิ่งมั่นใจว่าเซารอนยังคงอยู่ และรอวันที่จะหวนคืนกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และในขณะนั้นก็มีโทรลตัวหนึ่งออกมาอาละวาดทำลายพวกเขา กาลาเดลก็ได้ใช้ทักษะการต่อสู้อันยอดเยี่ยมจัดการมันได้อย่างง่ายดาย เธอรีบสั่งให้ทุกคนพักผ่อนและจะออกเดินทางตอนรุ่งสาง แต่ทว่าคนของเธอกลับไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขามองว่าเซารอนนั้นไม่อยู่แล้ว แถมกาลาเดลยังได้ขัดคำสั่งไม่ยอมกลับไปยังอาณาจักรเอลฟ์ตามคำบัญชาของกษัตริย์ เพราะงั้นพวกเขาจึงยื่นคำขาดไม่ขอร่วมเดินทางกับกาลาเดลอีกต่อไป ถ้าหากว่ากาลาเดลจะไปต่อก็จะต้องไปตามลำพัง ส่วนพวกเขาก็จะเดินทางกลับไปยังอาณาจักรเอลฟ์เมื่อกาลาเดลเห็นแบบนั้นสุดท้ายเธอจึงต้องล้มเลิก และกลับไปยังอาณาจักรเอลฟ์กับคนอื่นๆ ภาพตัดมาที่โลวานีออน ดินแดนรกร้างทางใต้ ท่ามกลางทุ่งหญ้าบนเนินเขา มีชายสองคนกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ทั้งสองแบกเขาขนาดใหญ่ไว้บนหลังมาด้วย ขณะที่เดินไปก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างตามพวกเขามาทางด้านหลัง แต่พวกเขาก็ไม่สนใจและเดินทางต่อ และพวกที่แอบตามมานั้นก็คือพวกคนตัวจิ๋วเผ่าพันธุ์ฮอบบิท เมื่อชายสองคนนั้นเดินผ่านไป หนึ่งในฮอบบิทก็ส่งสัญญาณบอกให้ทุกคนรู้ จากนั้นทุกคนที่หลบอยู่ก็พากันออกมาจากที่ซ่อน และใช้ชีวิตตามเดิมอย่างปกติ ฮอบบิทเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบมาก และหลีกเลี่ยงนักเดินทางที่ผ่านไปมาเสมอ ซึ่งฮอบบิทก็มีหลายชนเผ่ามีลักษณะแตกต่างกันไป และฮอบบิทกลุ่มนี้เป็นเผ่าที่มีชื่อว่าฮาฟูดโดยมีผู้นำของกลุ่มชื่อว่าซาด็อก เขาพยายามค้นหาข้อมูลของนักเดินทางที่ผ่านมาครั้งนี้ ว่าเป็นเผ่าอะไรและมาจากไหน ดูแล้วคนเผ่านี้จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นหมาป่าอีกด้วย และภาพก็ตัดมาที่เด็กสาวชาวฮาพุตคนหนึ่งชื่อว่าโนริ เธอกับป๊อปปี้เพื่อนสนิทได้พาเด็กๆไปเก็บผลไม้ในฟาร์ม พวกเขาดูร่าเริงมากและพากันเก็บกินผลไม้อย่างมีความสุข ซึ่งเมื่อเห็นโนริกับป๊อปปี้แล้วก็อดนึกถึงโฟโดกับแซมไม่ได้ พวกเขามีนิสัยร่าเริงเหมือนๆกัน ในขณะที่พวกเขากำลังกินผลไม้อย่างมีความสุข หนึ่งในนั้นก็ได้เหลือบไปเห็นรอยเท้าของสัตว์บางอย่าง ซึ่งมันมีขนาดใหญ่มาก โนริที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าเป็นหมาป่า แถมยังเห็นตัวของมันแวบๆอยู่บนเนินเขา โนริจึงรีบพาทุกคนออกไปจากที่นั่น และเจ้าหมาป่าตัวนั้นก็ไม่ใช่หมาป่าธรรมดาซะด้วย ตัวของมันมีขนาดใหญ่มาก และเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆฟาร์มผลไม้ ภาพตัดมาที่ลินดอนเมืองหลวงแห่งไฮเอล เอลหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งเขียนหนังสืออยู่ในป่า ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ที่แสนงดงาม เขาคนนี้มีชื่อว่าเอลรอน ตอนนั้นก็มีคนรับใช้มารายงานเขาว่ากาลาเดลเพื่อนของท่านได้กลับมาถึงแล้ว ซึ่งเมื่อเอลรอนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เขารีบตรงไปหากาลาเดลในทันที เมื่อเจอหน้ากันกาลาเดลก็ได้เอาสัญลักษณ์ของเซารอนมาให้เขาดูและพูดว่า นี่เป็นเครื่องหมายบอกว่าเซารอนยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง ข้าอยากจะได้นักรบจำนวนหนึ่งเพื่อออกตามล่าหาตัวเขาต่อ ซึ่งสาเหตุที่เธอกลับมาที่นี่ก็เพื่ออยากจะมาพบราชาแห่งเอลฟ์เพื่อขอกำลังพลออกตามล่าเซารอนต่อ ซึ่งเมื่อเอลรอนได้ยินแบบนั้นก็รับปาก ว่าเขาจะหาหนทางให้กาลาเดลเข้าพบราชาให้ได้ ภาพตัดกลับมาที่เผ่าฮาฟูดโนริกับคนอื่นๆได้กลับมาถึงหมู่บ้าน พอมาถึงพ่อของเธอก็บอกเรื่องราวของนักเดินทางที่เพิ่งผ่านหมู่บ้านไป โดยเขาบอกว่าคนเหล่านั้นน่าจะเป็นนักล่า เมื่อโนริได้ยินแบบนั้นก็เสียดายมาก เพราะเธอมีความอยากรู้อยากเห็นของโลกภายนอกเป็นอย่างมาก ระหว่างที่เธอกำลังช่วยแม่เธอทำงานอยู่นั้น เธอก็ได้ถามไปด้วยความสงสัยว่านักล่าเหล่านั้นกำลังเดินทางไปทางใต้ทำไม แม่เคยสงสัยไหมว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น ข้าอยากจะรู้เหลือเกินว่ามีสิ่งมหัศจรรย์อะไรบ้าง ภายนอกสถานที่แห่งนี้ซึ่งเมื่อแม่ของเธอได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่า ข้าเคยบอกเจ้าแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่หน ว่าพวกเอลต้องปกป้องผืนป่า คนแคระดูแลเหมือง มนุษย์มีผืนทุ่งธัญพืช แต่ฮาฟุตอย่างเราเป็นอิสระจากทั้งหมด ไม่มีฮาฟุตคนไหนเดินแตกแถว ไม่มีใครเดินลำพัง เรามีกันและกัน เพราะแบบนั้นเราจึงอยู่รอดมาได้ ซึ่งเมื่อโนริได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆ แต่สีหน้าของเธอนั้นอยากจะออกผจญภัยมาก ตัดภาพกลับมาที่ลินดอน อาณาจักรแห่งไฮเอล ตอนนี้กษัตริย์กิลกาลัสราชาของเอล ก็ได้มอบรางวัลให้กับเหล่านักรบที่เพิ่งกลับมาถึง ทุกคนต่างคิดว่าสงครามจบสิ้นแล้ว และถึงเวลาที่จะต้องยุติการออกไล่ล่าเซารอน ส่วนนักรบผู้กล้าทั้งหมดก็จะถูกส่งไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์วาลีนอร์ที่เป็นอมตะ มันเป็นรางวัลอันสูงสุดของเหล่าเอล เพราะอยู่ที่วาลีนอร์จะมีแต่ความสุข เหล่านักรบต่างพากันดีใจที่จะได้เดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงแต่กาลาเดลคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงสองจิตสองใจ เพราะเธอรู้อยู่เต็มอกว่าเซารอนยังอยู่ที่ไหนสักแห่งในมิดเดิลเอิร์ธคืนนั้นก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองกัน กาลาเดลก็ได้เข้าไปในสุสานของพี่ชายเธอและค้นคิดอะไรบางอย่าง สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจจะไม่เดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะยังมีบางอย่างที่กวนใจเธออยู่ เธอบอกว่าถ้าหากไปจิตใจของเธอก็คงไม่สงบ แต่เอลรอนก็ตอบไปว่าเขาได้นำสัญลักษณ์ที่กาลาเดลได้มาให้กษัตริย์เอลดูแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะเจอสัญลักษณ์นี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเซารอนยังอยู่ และมีเพียงดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะเยียวยาสิ่งที่กวนใจของเธอได้ เอลรอนขอร้องให้เธอเดินทางไปที่นั่น และเขาก็สัญญาว่าถ้าหากว่าเซารอนยังอยู่ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดมันให้ได้ สุดท้ายกาลาเดลก็ยอมทำตามที่เอลรอนขอ ตัดภาพมายังทางใต้ของมิดเดิลเอิร์ธในดินแดนที่มีชื่อว่าเซาท์แลนด์ดินแดนของมนุษย์ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และแล้วก็มีเอลฟ์สองคนเดินทางมาที่นั่น ซึ่งดูแล้วพวกมนุษย์จะไม่ค่อยชอบพวกเอลฟ์สักเท่าไหร่ เอลฟ์คนหนึ่งเดินเข้าไปในบาร์เหล้าเขามีชื่อว่าอารอนเดีย เป็นทหารที่ถูกส่งมาประจำการอยู่ที่เซาท์แลนด์ เป็นเหมือนป้อมปราการด่านหน้าคอยดูแลมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ เพราะเมื่อหลายร้อยปีก่อนพวกมนุษย์นั้นอยู่ข้างมอร์กอธและนี่ก็คงเป็นสาเหตุที่พวกมนุษย์กับเอลฟ์ไม่ค่อยถูกกัน เขาเข้าไปถามเรื่องราวต่างๆกับเจ้าของบาร์เหล้าเพื่อหาความผิดปกติ และมันก็ทำให้มนุษย์คนหนึ่งไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาลุกขึ้นและพูดว่า พอสักทีเถอะ คนที่พวกเจ้าเหมารวมว่าเป็นพวกของเรานั้นได้ตายไปเป็นพันกว่าปีแล้วนะ เมื่อไหร่พวกเจ้าจะปลดปล่อยอดีตไปสักที เขาเดินเข้ามาตะคอกพูดใส่อารอนดีว่า สักวันหนึ่งราชาที่แท้จริงของพวกเราจะปรากฏตัว และจะมาช่วยพวกเราให้พ้นจากฝ่าเท้าของพวกเจ้า เขาพูดด้วยความโมโหและเกือบจะมีเรื่องกัน อารอนเดียจึงรีบออกมาหลังร้าน และก็ได้มาเจอกับหญิงมนุษย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าปลอนวิน เธอเป็นหมอประจำหมู่บ้าน และทั้งสองก็ดูสนิทสนมกันมากด้วย ปลอนวินได้เอาเมล็ดดอกไม้ที่หายากมากๆให้กับอารอนดี ซึ่งเมื่อเขาเห็นแบบนั้นก็ดีใจมาก เขาบอกว่าเขาไม่ได้เห็นดอกไม้ชนิดนี้มานานมากตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ทั้งสองยิ้มให้กันและกัน และเมื่อมีคนอื่นออกมาเห็นทั้งสองก็ต้องรีบแยกย้าย อารอนเดียรีบเดินทางออกไปจากหมู่บ้าน และเพื่อนของเขาก็เตือนอารอนเดียไปว่าข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดทำอะไรอยู่ เจ้ารู้ไหมในประวัติศาสตร์มีเพียงสองครั้งเท่านั้น ที่เอลฟ์พยายามจะคบหากับมนุษย์ และทั้งสองครั้งกลายเป็นโศกนาฏกรรมจบลงด้วยความตาย ซึ่งอารอนดีก็ไม่สนทั้งสองจึงรีบกลับไปยังป้อมปราการของเอลฟ์แต่แล้วเมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้เจอกับจดหมายของกษัตริย์เอลฟ์ที่ประกาศชัยชนะต่อเซารอน และด่านหน้าทั้งหมดก็จะถูกยกเลิก พวกเขาจะได้กลับไปยังอาณาจักรเอลฟ์และนั่นมันก็ทำให้อารอนดีเศร้ามาก เพราะเขาไม่อยากจะจากปลอนวินไปนั่นเอง เขาขึ้นมาอยู่บนหอคอยมองไปรอบๆ เขาได้มาประจำการอยู่ที่นี่เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบเก้า ปี จึงรู้สึกผูกพันที่นี่เป็นอย่างมาก เขาไม่ใช่เอลฟ์ที่สูงสักอะไร ก่อนที่จะเกิดสงครามเขาก็เป็นแค่ชาวไร่เป็นคนเพาะปลูกก็เท่านั้น ภาพตัดมาที่บ้านของบรอนวินกับลูกของเธอที่มีชื่อว่าทีโอ ทั้งสองกำลังบดสมุนไพรเพื่อปรุงยา และอารอนเดียก็เดินทางมาหาเธอที่บ้าน เมื่อทีโอลูกชายของเธอเห็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะมาทำอะไรที่นี่ บรอนวินจึงรีบออกไปหา ทั้งสองรักกันมากแต่เนื่องด้วยที่เป็นคนละเผ่าพันธุ์กันจึงยากที่จะแสดงออกแถมยังกลัวคนอื่นรู้เรื่องอีกด้วยในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งมาหาปลอนวินชายคนนั้นนำวัวมาให้ปลอนวินรักษามันป่วยโดยไม่รู้สาเหตุเมื่อชายคนนั้นเห็นอารอนเดียอยู่ที่นั่นเขาก็มองปลอนวินแปลกๆปลอนวินเข้าไปเช็คดูอาการของวัวแต่มันก็ไม่ผิดปกติเมื่ออารอนเดียเห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปสำรวจและแล้วก็มีสารสีดำบางอย่างออกมาจากตัวของวัวเขารีบถามเจ้าของวัวไปทันทีว่าวัวตัวนั้นไปกินหญ้าที่ไหนมาซึ่งเจ้าของวัวก็ตอบไปว่าไกลออกไปประมาณหนึ่งวันใกล้กับชุมชนที่มีชื่อว่าฮอเดินเมื่ออารอนเดียรู้แบบนั้นเขาจึงจะรีบออกเดินทางเพื่อไปถึงที่นั่นก่อนค่ำและบรอนวินที่อยากจะรู้สาเหตุก็ขอไปด้วยส่วนทีโอเมื่อแม่ของเธอไม่อยู่บ้านเขาก็ได้พาเพื่อนของเขาเข้าไปในโรงนาแห่งหนึ่งทีโอบอกว่าเขาได้ไปเจอมันโดยบังเอิญจึงนำมันมาซ่อนไว้ที่นี่และเพื่อนของทีโอคนนี้ก็คือคนที่หาเรื่องอารอนเดียในบาร์เหล้านั่นเองเขาพูดกับทีโอไปว่าทุกคนต่างพากันเมาว่าแม่ของเจ้ากำลังเป็นกิ๊กกันกับเจ้าหูแหลมคงเพราะแบบนี้พ่อของเจ้าจึงได้หนีไปจากหมู่บ้านซึ่งเมื่อทีโอได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรพ่อของเขาถึงหนีไปจากนั้นเขาก็ได้นำของที่เขาเก็บมาได้มาให้เพื่อนของเขาดูซึ่งมันเป็นดาบจากยุคสงครามที่หักไปแล้วแถมยังมีสัญลักษณ์ของเซารอนอยู่ด้วยและมันก็ได้เปล่งประกายแสดงอำนาจออกมา ตัดภาพกลับมาที่การาเดลกับเหล่านักรบที่กำลังจะเดินทางข้ามทะเลไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์วาลีนอร์เธอเอาแต่คิดอยู่ตลอดทางว่าเธอคิดถูกหรือคิดผิดกับการตัดสินใจในครั้งนี้ส่วนทางเอลรอนก็ได้คุยกับกษัตริย์กิลกาลัสเรื่องที่ได้ส่งกาลาเดลไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพราะพวกเขาก็ไม่มั่นใจว่าเซารอนนั้นถูกทำลายไปแล้วจริงๆหรือไม่กษัตริย์กิลกาลัสก็บอกไปว่าดีแล้วที่ส่งเธอไปเพราะมันจะเป็นผลดีต่อตัวเธอเองนางมุ่งหน้าไปยังตะวันตกส่วนเราสองคนที่อยู่ที่นี่ก็ต้องมองหาตะวันดวงใหม่เจ้าคุ้นกับงานของลอร์ดซิลิปริมบอหรือไม่เขากำลังจะสร้างงานชิ้นใหม่สิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากและข้าคิดว่าเจ้าควรจะไปช่วยเขาซึ่งเมื่อเอลรอนได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเพราะว่าลอร์ดซิลีปริมบอนั้นเป็นนักสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเอลฟ์และมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเขายินดีเป็นอย่างมากที่จะได้ร่วมงานด้วยแต่รายละเอียดของสิ่งของที่กำลังจะสร้างนั้นลอร์ดซิลีปริมบอจะเป็นคนอธิบายให้กับเอลรอนเองซึ่งเมื่อเอลรอนได้เจอหน้ากับลอร์ดซิลีปริมบอก็ดีใจมาก ตัดภาพกลับมาที่เผ่าฮาฟูตซาด็อกหัวหน้าเผ่าก็รู้สึกว่าดวงดาวมันแปลกๆไปเขาดูตำราและพูดอยู่คนเดียวว่าตอนแรกก็มีคนตัวใหญ่ผ่านมาทางนี้ตอนนี้ก็มีดวงดาวที่แปลกไปอีกมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆและโนรีที่อยากรู้อยากเห็นก็เข้ามาถามทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ซาด็อกก็ตอบไปได้เพียงแค่ว่าท้องฟ้ามันดูผิดปกติซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แน่ๆนั้นคงไม่ดีแน่ฝั่งโนรีก็มองดูอย่างงงๆเพราะเธอก็ไม่เข้าใจเช่นกันส่วนทางอารอนเดียกับบรอนวินในที่สุดทั้งสองก็เดินทางมาถึงชุมชนฮอเดินและพวกเขาก็ได้เห็นว่าหมู่บ้านถูกเผาจนหมดบรอนวินตกใจเป็นอย่างมากเพราะเธอโตมาในชุมชนแห่งนี้ ตัดภาพกลับมาที่กาลาเดลกับเหล่านักรบ หลังจากที่เดินทางมาทั้งวัน ในที่สุดพวกเขาก็ใกล้จะถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาถูกนำดาบและชุดเกราะออก จากนั้นแสงสว่างก็ค่อยๆเผยออกมา พร้อมกับเสียงเพลงที่ดังกึกก้อง ฝูงของนกบินออกมาวนอยู่รอบๆเรือของพวกเขา เสียงเพลงค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างพากันร้องตามด้วยความดีใจ มีเพียงแต่กาลาเดลเท่านั้นที่เหมือนจะไม่อยากไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และแล้วประตูก็ค่อยๆเปิดออก แสงของทวีพฤกษาต้นไม้เงินต้นไม้ทองได้เปล่งประกายออกมา แสงของมันงดงามมาก ทุกคนต่างจ้องมองเหมือนกับต้องมนต์สะกด กาลาเดลหันไปมองมีดของพี่ชายเธอพร้อมกับครุ่นคิดถึงความหลัง ตอนนี้เธอไม่อยากจะเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว เรือค่อยๆแล่นเข้าประตูไป นักรบคนอื่นๆก็พยายามจะบอกกาลาเดลให้ตั้งสติ แต่เธอก็ไม่สนและโดดลงจากเรือไป เมื่อเรือผ่านเข้าไปประตูก็ปิดสนิท เธอลอยอยู่ในทะเลเวิ้งว้างตามลำพัง ส่วนข้างบนท้องฟ้าก็มีลูกไฟบางอย่างตกลงมาสู่ดินแดนมิดเดิลเอิร์ธ ทุกคนต่างเห็นมันพุ่งผ่านหน้าไป และมันก็ได้ตกมาใกล้ยังหมู่บ้านของชาวฮาฟูต กษัตริย์กิลกาลัดที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจมาก และใบไม้ก็ได้ร่วงลงมาที่ตรงหน้าของเขา เขาจึงรีบหยิบมันขึ้นมาดู และก็ได้เห็นสัญญาณของความชั่วร้ายบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้น ส่วนโนริที่อยากรู้อยากเห็นก็รีบไปดูที่ลูกไฟตก และเธอก็ได้เห็นชายปริศนาคนหนึ่งนอนอยู่ในลูกไฟนั้น และ อี พี หนึ่งก็ตัดจบลง ก็จบไปแล้วนะครับกับมหากาพย์ซีรีส์แหวนครองพิภพบอกได้คำเดียวว่าอลังการงานสร้างจริงๆ ภาพแต่ละภาพแต่ละสถานที่บรรจงสร้างออกมาอย่างประณีตมาก และอลังการแบบสุดๆ เนื้อหาใน อี พี หนึ่ง จะเป็นการแนะนำตัวละครและดินแดนต่างๆใน Middle Earth ให้เราเข้าใจก่อน ก่อนที่จะตะลุยเข้าสู่มหาสงครามอันยิ่งใหญ่ หากใครเป็นแฟน The Lord of the Ring แล้วล่ะก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด เนื้อหาจะเริ่มทวีความเข้มข้นขึ้นตามลำดับ ชายปริศนาที่ตกลงมาจากฟากฟ้า อาจจะเป็นแรงกระเพื่อมทำให้สงครามครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆก็เป็นได้หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ และถ้าหากมีช่วงไหนที่ผมอธิบายผิดไปก็ต้องขออภัยด้วย ใครที่รู้เรื่องของ Middle Earth ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ